สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องผลิตออกซิเจน จากแบรนด์ยอดนิยมอย่างแบรนด์ Canta รุ่น HG ห้า WN-NS ค่ะ โดยสเปคเบื้องต้นของเครื่องรุ่นนี้สามารถผลิตออกซิเจนได้สูงสุด สิบ ลิตรต่อนาที และใช้ไส้กรองอากาศแบบละเอียดถึง สอง ชั้น จุดเด่นของรุ่นนี้คือการจ่ายออกซิเจนที่สูงกว่ารุ่นอื่น ๆ มาพร้อมหน้าจอ แอล ซี ดี และฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันค่ะ ในส่วนของไฟแสดงสถานะนะคะ จะมี สี่ ช่องค่ะ ช่องแรกจะแสดงสถานะออกซิเจนที่ผลิตได้ ช่องที่สองจะแสดงสถานะอุณหภูมิ หากเครื่องอุณหภูมิสูงเกินไป ไฟจะเป็นสีแดงค่ะ ช่องที่สามจะแสดงไฟแจ้งเตือนความไม่เสถียรของไฟฟ้า หากไฟฟ้าไม่เข้าเครื่องจะเป็นสีแดงค่ะ และสุดท้าย ช่องที่สี่จะแสดงสถานะไฟเข้าเครื่องปกติค่ะ ในส่วนของหน้าจอแสดงผลนะคะ ส่วนแรกจะเป็น Total Time จะแสดงชั่วโมงสะสมการใช้งาน ในส่วนนี้ไม่สามารถลบหรือเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ต่อมานะคะ Up to Date จะแสดงเวลาปัจจุบันที่ใช้งานค่ะ สำหรับอุปกรณ์การใช้งานจะประกอบไปด้วย กระปุกน้ำให้ความชื้นค่ะ น้ำกลั่นทางการแพทย์ สายแคนูล่าค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ขั้นตอนแรก เติมน้ำกลั่นทางการแพทย์ลงในกระปุกน้ำให้ความชื้นค่ะ ให้เติมอยู่ในระหว่างเส้นแม็กและมินนะคะ จากนั้นปิดฝาให้สนิทค่ะ ระวังอย่าให้ฝาปีนเกลียวนะคะ และนำกระปุกน้ำให้ความชื้นต่อเข้ากับเครื่องผลิตออกซิเจนได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ให้เสียบสายแคนูล่าเข้ากับกระปุกน้ำให้ความชื้นค่ะ ส่วนปลายสายอีกด้านให้สวมเข้ากับผู้ใช้งานค่ะ อุปกรณ์สำหรับการใช้งานฟังก์ชันพ่นยานะคะ จะประกอบไปด้วย หน้ากากพ่นยาค่ะ และสายออกซิเจน tube ค่ะ วิธีการใช้งานฟังก์ชันพ่นยานะคะ เติมยาเข้าไปในกระเป๋าพ่นยา หลังจากนั้นนำหน้ากากสวมในกระเป๋าพ่นยาค่ะ จากนั้นให้นำสายออกซิเจน tube ต่อกับชุดพ่นยาได้เลยค่ะ ส่วนปลายสายอีกด้านเสียบเข้ากับช่องเนบูไลเซอร์ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นทำการเปิดเครื่องค่ะ แล้วหมุนเกลียวเพื่อเปิดฟังก์ชันพ่นยาได้เลยค่ะ เครื่องผลิตออกซิเจนรุ่นนี้มีไส้กรองสองชนิดค่ะ ชนิดแรกจะเป็นไส้กรองหยัก ตัวนี้สามารถล้างทำความสะอาดได้ แนะนำให้ล้างสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง และผึ่งลมให้แห้ง ไม่แนะนำให้ตากแดดค่ะ ชนิดที่สองจะเป็นไส้กรองแบบละเอียดค่ะ จะอยู่ด้านบนของตัวเครื่อง ไส้กรองนี้เป็นไส้กรองชนิดที่ใช้แล้วทิ้ง แนะนำให้เปลี่ยนทุกๆ หกถึงสิบสอง เดือนค่ะ